สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แบบ นอนไม่หลับเลย ยังไม่ล้างหน้ายังไม่อะไรเลยคือแบบมันไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรแล้วจริงๆอะค่ะ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าแล้วนะคะ ที่อัดคลิปนี้ เออ เมื่อคืนอย่างที่บอกไปก็ พูดตามตรงเลยนะ เจอเหตุการณ์เนี้ย ครั้งแรกแล้วมันไม่มีสติ มันบางคนบอกว่า เราเจออะไรเราต้องตั้งสติ เออ แต่พอมาเจอเหตุการณ์จริงๆ ไม่มีสติเลยจริงๆ แม้กระทั่งจะจำเลขทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ก็จำไม่ได้ รูปลักษณ์ของคนที่กระชากกระเป๋า จำได้เลือนลางมาก เพราะมันค่อนข้างที่จะเร็ว เหตุเกิดตอนประมาณ เอ่อ เที่ยงคืนยี่สิบ จนถึง คร่าวๆนะคะ ประมาณเที่ยงคืนยี่สิบถึงประมาณเที่ยงคืนสี่สิบ อันนี้คร่าวๆนะ ประมาณนี้อยู่ในเวลาประมาณนี้ อืม แล้วก็ คือเบียร์กำลังจะเดิน คือปกติเนี่ย เออ เวลาเบียร์ทำงานเสร็จตอนดึกๆค่ำๆคืนอะไรอย่างนี้ เบียร์ก็จะแบบ เอารถไปจอดที่ เออ ที่คอนโด แล้วก็จะกลับมานอนที่ร้านกับแม่ เออ นะคะ แล้วก็นั่นแหละ เบียร์ก็เอารถจอดที่คอนโดเสร็จปุ๊บ แล้วเบียร์ก็เดินมา เพราะว่าร้านกับคอนโดเบียร์คือมันใกล้กันนิดเดียว เบียร์ก็เดินมาเสร็จปุ๊บ แล้วก็ ตรงนั้นมันค่อนข้างที่จะมืด มันใกล้ๆ เอ่อ มินิมาร์ท ตรงประชาอุทิศ ซอยสี่ ค่ะ ประชาอุทิศห้วยขวางอะค่ะ ตรงซอยใกล้ๆซอยสี่ แล้วเสร็จปุ๊บ เบียร์ก็ เดินนำหน้าแม่มา เดินตรงฟุตบาทนี่แหละ เดินนำหน้าแม่มา แล้วก็แม่ก็เดินตามหลังมา คนร้ายมันก็ เดินมาหาเบียร์นะ แล้วมันก็เดินผ่านไป มัน มันจ้องหน้าเบียร์ เบียร์คิดว่ามันคงจะจ้องหน้า จ้องดูคอว่ามันมีเครื่องประดับหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่เบียร์ก็ไม่มี มันก็โล่งเลย แล้วมันก็เดินผ่านเบียร์ไป เท่านั้นแหละ แล้วก็มันก็ พอเดิน แล้วมันก็เดิน เหมือนแบบ จะเดินผ่านแม่เบียร์ไปด้วย แต่ตอนนั้นอะคือมันคงจะทำให้เราแบบ เออ แบบเขาเรียกว่าไงนะ ไม่คิดอะไรแล้วคงจะเดินผ่านไปเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเบียร์ก็ พออีกสักพัก อีกสักพักหนึ่งเบียร์ก็เห็นมันกระชากกระเป๋าแม่เบียร์อะไรอย่างงี้ แล้วแม่เบียร์ไม่ยอม แล้วในมือแม่เบียร์มีทั้ง iPad และมีทั้งกระเป๋า มันก็กระชากจนแบบว่า แม่เบียร์ล้มอ่ะอืม แล้วแม่เบียร์ก็ไม่ยอมแม่เบียร์ก็อุ้มอุ้มของไว้อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วเบียร์ก็แบบว่า คือตอนนั้นไม่มีสติทำไงดีวะ กลัวแบบพูดตรงๆเลยว่ากลัวกลัวกลัวทุกอย่างกลัวแบบ กลัวแบบ มันมีมีดไหมมันมีปืนไหมมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือ นั่นแหละพอแม่ล้มแล้วแม่ก็ไม่ยอมแล้วมันก็ มันก็เหมือนแบบ ทุบคอแม่แล้วเบียร์ก็เหมือนประมาณว่าเบียร์ก็เข้าไปเข้าไปแล้วเหมือนประมาณว่ามันก็แบบ แบบนะปัดปัดมืออะไรเงี้ย เหมือนประมาณว่ามึงอย่ามายุ่งหรืออะไรเงี้ยเบียร์ก็แบบความที่เบียร์แบบตอนนั้นไม่มีสติเลยจริงๆถ้าเราแบบยิ่งไปทุบตียิ่งไปอะไรมัน ถึงชีวิตแน่เบียร์คิดว่าเบียร์ก็เลยเอาวะกรีดกรีดกรีดดังลั่นกรีดช่วยกรีดอ้า ช่วยด้วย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 เสร็จปุ๊บ รู้ไหมคะว่าทุกคนออกมาดูแต่ไม่มีใครช่วยเลยสักคน ไม่มีเลยเบียร์ก็แบบว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย โจรอะไรอย่างเงี้ย เออช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะคนถูกทำร้ายคนโจรอะไรอย่างเงี้ยเออเบียร์ก็ตะโกนโหเบียร์ ดังมากดังจนแบบว่า ร้านคอมพิวเตอร์อะร้านเน็ตอะมันออกมาดู แต่ทุกคนไม่มีใครช่วยอะไรเลยจริงๆแล้วเบียร์ก็แบบว่า พอ ตะโกนเสร็จปุ๊บใช่ป่ะเออให้คนช่วยไม่มีคนช่วย แล้วคือมันได้ iPad ไปเครื่องหนึ่งแล้วมันก็ไป เบียร์เพิ่งเห็นว่ามันมากับมันมากับเพื่อนมันคือมันเป็นคนมันเป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซค์ และอีกคนหนึ่งเป็นคนขับ นั่นแหละค่ะไอ้คนที่ซ้อนนั่นแหละมันมาแบบ มามากระชากกระเป๋าแล้วตอนตอนแรกๆเบียร์ก็คิดว่ามันก็คงเป็นคนเดินปกติจริงๆไม่ใช่เออพอมัน แบบกระชากทำแบบกระชากไปเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเบียร์ก็แบบเฮ้ยมันมาสองคนนี่หว่าเราก็ลืมเห็นนะตอนแรกแล้วเพิ่งมาเห็นตอนท้าย เบียร์ก็แบบอืม คือตอนนั้นแบบสติไม่มีแล้วแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงนอกจากขอความช่วยเหลือ อืมไปที่ ไปที่ เอ่อ สถานีตำรวจตำรวจก็ไม่ช่วยเลยเลย ช่วยอะช่วยช่วยเหมือนแบบก็ช่วยแหละเออก็ช่วยแบบแต่เหมือนแบบปัดความช่วยเหลือไป เบียร์ก็แบบ แล้วเขาก็บอกว่าต้องมี เออรหัสของ iPad อะไรอย่างเงี้ยอีมี่อะไรเงี้ยเบียร์บอกเบียร์จำไม่ได้คือมันซื้อมานานแล้วก็จำไม่ได้ แล้วเขาบอกว่าต้องมีนะครับเออแจ้งความหรืออะไรเงี้ยเบียร์ก็บอกว่า คือแจ้งไว้ก่อนได้ไหม อืมแจ้งไว้ก่อนได้ไหม แล้วอย่างอื่นแล้วค่อยว่ากัน อะไรอย่างนี้ นะคะ นั่นแหละ เขาถึงจะให้แบบลงบันทึกประจำวัน ถ้าเบียร์แบบไม่พูดไม่อะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบ ต้องเอาเอกสารเรื่องไอพง iPad มาอะไรคือมันไม่เกี่ยวป่ะ เออ เราเจอมาสักขนาดนี้แล้ว เราโดนทำร้ายมาสักขนาดนี้แล้ว แล้วทำไมต้องแบบมาแบบ มาขออะไรเยอะแยะด้วยอะ เออแทนที่จะรีบช่วยเรา แต่เบียร์ก็ดูว่าวันนี้เบียร์จะ เออติดต่อประสานงานเกี่ยวกับพวกกล้องวงจรปิดได้ไหม ถ้าทำได้มันก็ดี แต่กลัวว่ากล้องวงจรปิดนั้นมันจะแบบมีแค่กล่องไงไม่มีกล้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาพูดกันอีกทีว่ายังไง เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าแล้วก็จะมา อัดคลิปให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ